เอาล่ะท่านผู้ชมก็หวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะกลับมากับช่อง Freddy 3แซนกันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาทำแบบจะบอกว่าให้ทุกคนจะเอารูปอันไหนเดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูนะ ทุกคนจะเอารูปไหน นี่ ก็น่าจะมี นี่ระหว่าง Foxy Freddy Bonnie Five Nights at Freddy's ภาค 6อันนี้ Nightmare Foxy แล้วก็ The Joy of Creation นี่มาจาก The Joy of Creation ตัวนี้ได้บอกชื่อไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูเลยนะ อันนี้ Nightmare Freddy เอ้ย Nightmare Foxy อันนี้เป็นนาดใช่ไหม อันนี้ Bonnie อันนี้ Five Nights at Freddy's 3อันนี้อีก ทุกคนน่าจะมีอีกนะ ตัวละคร Five Nights at Freddy's ถ้ามีเสียงรบกวนนิดนึงขออภัยด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เสร็จเลย ว่าอะไรทุกคนชอบตัวไหนใน Custom Night คอมเมนต์บอกกันเลย ไอตัวเนี้ยไอพวก Custom Night น่ะได้ทำคลิปไปแล้วออกไปแล้วก็ไปดูกันได้เลย ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ระหว่าง
แล้วจะเอามันเก็บไปไว้
Dr. Foxy อะไรเนี่ย เพื่อนเราส่งอะไรมาเนี่ย อะไรฮะอะไร
แล้วค่ะ
คนกำลังอัดคลิปอยู่
เอาล่ะก่อนอื่นแล้วกล่องพวกนี้ใช้ประโยชน์ได้ ถ้าคุณมีรองเท้าวางระเกะระกะมากมาย
นี่มีหน้ามาส่ง
นำฝากล่องรองเท้ามาวางหงายขึ้น จากนั้นนำส่วนกล่องวางตั้งลงไว้
นี่มาส่งไปตอนนี้เนี่ยสิ
จากนั้นเก็บรองเท้าไว้ข้างในและตั้งซ้อนกล่อง
คนกำลังอัดคลิปอยู่
ตอนนี้คุณจะได้มองเห็นรองเท้าของคุณโดยไม่ต้องเอามันเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าของตัวเองแล้ว งามมากสาวๆ เนี่ยทอดแค่นี้จริงๆอ่ะ
ทุกคนชอบตัวไหนระหว่าง
เวลาสำหรับอยู่ว่างเราสินะ
ทุกตัวเลยตัวเนี้ยทุกคนชอบตัวไหนระหว่างตัวชิง
กลับมาแล้ว เออแล้วทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องออกไปทิ้งด้วยนะ
เดี๋ยว ระหว่างตัวที่มันถือฉาบอะ
สิ่งขยะเต็มไปหมด
ตัวถือฉาบอะมันเป็นตัวสีชมพูสีชมพู
ไม่แบบนี้
เราจำชื่อไม่ได้แล้วอะ
เรื่องไม่ work ฮะ
ว้าย
สิ่งขยะเต็มไปหมด ไม่แบบนี้ที่มันเริ่มไม่มันเยอะจริงๆเออไม่ work ฮะ ถ้าไม่ออกไปทิ้งขยะตอนนี้ฉันจะต้องสนใจเก็บหมวกถุงมือและอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ต้องบอกชื่อช่องเพื่อนอีกแล้ว
แต่บางทีฉันอาจจะจัดการกับเจ้าสิ่งกีดขวางของนายนั้นได้และดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้จะช่วยได้นะ
เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อน
เพียงแค่สวมถุงพลาสติกลงไปในถังก็ดีกลับแบบนี้
ได้ ยังไม่ลบยังไม่ลบ
วิธีนี้จะช่วยให้คุณยืดเวลาการออกไปทิ้งขยะได้นานขึ้นไปอีกนิดนึง อย่างนี้ในที่กับรีโมทได้ไหม ไม่แบบนี้ไม่ดีเลย
คนกำลังอัดคลิปอยู่มันไม่บอกอะไรช่อง ช่อง เต็มไปเลยก็ได้
ไม่น่าจะช่วยได้นะ ฉันลอง ได้ อ่ะเวลาล้างเดี๋ยว
ทุกคนไม่ต้องบอกทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอก
อาจจะช่วยได้บ้างได้นะเพื่อทำให้รีโมทของคุณไม่เลอะนำพลาสติก
ทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมเปลี่ยนคีย์บอร์ดได้ทุกคนมันมีวิธีเปลี่ยนคีย์บอร์ดอยู่แต่ว่ายังไม่บอกแค่นั้นแหละ
ใช้ไดร์เป่าผมเล็กน้อยเพื่อให้พลาสติกไม่ติดผม
นะส่งอะไรมาเนี่ย
ต่อไปครั้งหน้าเวลาที่มือเปื้อนเพียงเช็ดเปลี่ยนพิซซ่า รีโมทของคุณก็จะไม่เลอะซอสหรือชีสเหมือนเดิมแล้ว
มานี่ เป็นเพื่อนใครมั่งเนาะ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 
หมดนะ
งั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันต่อเลย เอาล่ะท่านผู้ชมระหว่าง Nightmare Freddy Nightmare Fredbear
เวลา
ระหว่าง
ก่อนแล้ว
ทุกคนชอบตัวไหนระหว่างโอ๊ตบอนนี่โอ๊ตชิก้าโอ๊ต Foxy และโอ๊ตเฟรดดี้ทุกคนชอบตัวไหนที่สุดก็คอมเมนต์กันมาได้
ใช่ไหมโซเฟีย ฉันอีกแล้ว
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ Goodbye
โอ้โหมีจานกองตรงนั้นให้จัดการเลยนะโซ
โอ้ส่งอะไรนักหนาเนี่ย